แต่ว่าสไนปีศาจ
ดุยลิสไม่นำเลย
สวย
มัวแต่เก็บคนอยู่ดิไม่ว่าง
Oh. On defuse, on defuse. Nice.
สวยสวย
อุ้ย
กินกินกิน
ทำไมเขาไม่เอาไอ้ด่านนี้ออกไปวะ
เห็นเหรอ
<laughs>
เออกูก็ไม่ชอบเหมือนกันนี้มันยาว
ควรจะเอาออกไปได้แล้ว
ไม่ชอบเลย ตระกูลสามทางอะ
เฮเว่นกับโลตัสอะโจรทิ้งไปเลยไอ้เหี้ย เราจะไม่เลิกเล่นจนกว่าจะเจอซันเซ็ต
เราจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> จะเอาไหมล่ะ
ได้กูไงก็ได้เผลอๆมันกูขึ้นซิลสองเลย พี่ชายอย่าตาย
มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เลยน่าเจ็บเลยน่าเจ็บหรือเปล่าวะ
เข้ามาเจอสมุกห้า
ชิบหายเกือบตาย
เจ็บปะในหน้าครบเจ็บ โอ้
น่าจะได้ overkill ไปแล้วมั้ง
โอ้เจ็บหมดเลยอ่ะ
เหลือจะเชื่อ
พวกกูก็ตายหมดเลย
คุณให้โอกาสผมกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ผมไม่เชื่อ
คุณให้โอกาสผมกี่เปอร์เซ็นต์ คุณคุณ
หนึ่งในร้อย ไอ้ที่ไม้เป็นศูนย์หนึ่งมึงมาดิควาย ว้า แต่ว่าสไนปีศาจ
อย่าขวางสิวะ
กูจะเข้ายังไง เฮ้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
น่ายังไง ไป ชิวชิวชิว
ดุยลิสไม่นำเลย
ไป
มัวแต่เก็บคนอยู่ดิไม่ว่าง
ไม่ทีแม่งเลยสกินอย่างไรเฮีย โคตรเวอร์อะ
รออะไรอะ
พี่ชาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แป๊บนึงศูนย์หมด
หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยหลังโซวะ โหไอ้สัสมึงยังจะโดนอีกเนาะ
เดี๋ยวโซว่ามือโปรอีกแล้ว
อุ้ย
One enemy remaining.
หลังหลังหลังเลยอะ
มึงดูอะไรเพื่อน
<laughs>
แค่เอา skin มาเหรอครับ
เอาโอนี้มาครับ ผมได้มาตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
นะครับโอนี้อยากเปลี่ยนไหมครับ
นะครับ โอ้โห
อยากเปลี่ยนไหมล่ะ
limit มัน limited ไปครับผมไม่ค่อยชอบ
อยากเปลี่ยนไหมล่ะ
ผมไม่ค่อยชอบปืน limited ครับ เฮ้ย
Last kill.
Flashing flashing
เฮ้ยคม เฮ้ยคม
Nice.
ใครใครปล้นปืนกูวะ ฟินิกไอ้ซาด
กวนตีนขมับแม่ง
ว้าว
เล่นเล่นเล่น
โตแม่งเลยโตแม่งเลย
Nice.
เฮ้ยกินสายฟ้าไอ้กินสายฟ้าพี่นัท
กินใหม่เหรอ
เออกินใหม่
เฮ้ยรวยจัด
Last last.
อย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิก
Last.
อุ้ย
อุ้ย โลตกละ
สวยกระคุ้ง แล้วสกินฟัน ฟันเนียตกอ่ะ
skill แล้วนะ
ฟันเนีย
Win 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 win. Win win. Smoke win. Smoke.
สมองเปิดสมองเปิด
อุ้ยอะไรอ่ะไม่ตาย
อยู่ไหนอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ลองหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Run win.
อุ้ยสบายสบาย
อุ้ยโดน
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เรียบร้อยแผนแตกไอ้เหี้ย
อย่าไปได้เลยเรื่องเรื่องราวไม่มีอีกเลยอ่ะ
มันมาแล้ว อืม
ไอ้เหี้ยมันแผนแตกเพราะใครบางคนเลยอะ
อ้อ
ดูของจริง
เกินเกิน
มาแมมโชว์เลย
ทีมแม่งไก่ไม่แต่ทำไมเราแพ้อีกแล้ว
ผมจะโชว์คม พี่ไม่โดนอะไร
กูจะตายกูจะตาย เสร็จหน้าไม่เปิดติก ชิบหายเอ้ย
เฮ้ยมึงก็ยิงยังไงวะไอ้ควาย ไอ้เหี้ย แป๊บนึงครับพี่ชายผมใจนี่
อุ้ย
พี่ชายเข้าหน่อยพี่ชาย เอเรียสเคีย ทางเข้าเว้ย
ด้วยด้วยมีอะไร
โอ
Nine.
้
ยิงหัวขวบเรา
โอ้
อุ้ยอุ้ย
กูยังไม่ได้ใช้อาเคเลย
Ừ.
เฮ้ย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 อะไรอ่ะทำไมปล่อยเข้า
Oh,
มา
I love bro.
ทำไมปล่อยเข้ามา
Fucking bird man.
ทำทำได้ยังไงวะ
งง ไอ้เหี้ยแม่งดักอยู่ตรงนี้แต่ปล่อยเขาเข้ามา
แป๊บนึงคันหู
เออ
อยู่ไหนอะ
อยู่เอ
เฮ้ยแพนเอแพนเอ
อุ้ย <laughs> พลาดพลาด
สัตว์
เฮ้ยควาย
ดูเลือดกูฮัลโหล
เบื่อปะ
Nine, nine.
เบื่อแล้วเล่นทีมครอบครัวพวกนี้แล้วกัน
ฮะ
ผมผมเริ่มเบื่อละ
เอาแล้วแรงซิลสามคุณล่ะ
ค่อยทำต่อพรุ่งนี้ครับ เกมนี้น่าน่า
เอาคงเล่นต่อป่ะ
เกมนี้เกมนี้น่าขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าเหลือนิดเดียว
เออเรื่องมึงดิวะ ถ้าคงเล่นต่อป่ะ
น่าขึ้นสิบสามแล้ว
ได้
กดสองเลยกลัวแล้ววะ
จะไปได้เลยเรื่องรถเรื่องลาไม่มีอีกแล้วลืมสมก
Hmm.
มึงเสร็จเดี๋ยวมึง วะ
Club smoke hero.
อ้าว
เวรกรรม ร้อยหนึ่งพระเจ้า ไปเก็บปืนกลด้านข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ชื่อจะไปได้เลย
กูเล่นอย่างนี้แม่งเลย
มาแล้วไหม
ถ้ามันยังไม่เข้ากูไม่ไปอะ
เอบีลูกเพ่
เสียงมิด
นี่ไงมิด ไปบีแล้ว
ดูไว้
ระหว่างมันกับกูใครจะตายย้ายเลยย้าย
กูย้ายนะ เฮ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
โอ้โห
ไม่ต้องมาดักเราประมาณ
ออมิดออมิด
นี่ก็คงมันวาดเป้ายังไงอะวาดเป้ายังไงอะ
ฮะวาดเป้าคืออะไรวะ
วาดเป้าเป้าเลยของเราอะ
ฮะกูไม่เข้าใจเหรอ
ไป
เป็นไงมีคลิปมีภาพไหม
คือวาดเป้าเลยของเราอะวาดวาดเป้าที่เนี่ยที่เราเนี่ยไอเนี่ยเป้าเล็งคนอื่นอะ
โอ้
แต่ว่า
ก็คือจะเอาเป้าเลยคนอื่น
เราเอาเป็นว่าใช่ไม่หมายถึงว่าเราอยากวาดเองอะ
ก็ตั้งค่าเรื่อย
มีทูเอ no time
ๆทัน
เฮ้ย
Fuck.
โอ้โหแล้วเหี้ยแล้วมันก็ยอมแบบอ้อมอะเนาะ
พอละ
เดี๋ยวเจ็บ โอ้ยเฮียลิงมาอีสัตว์
โอ้อะไรวะ
นี่มันอันตีเกือบหมดเลยนี่ว่า
มิด
Mid mid.
โอ้
ไปเลย
Oh. On defuse, on defuse.
Enemy remaining.
Nice.
เออสวย
โอเค
เย้ได้เอาเดินมาเล่นละ
ขอสักเคนปะ มีดเจ็ดก็ไม่ถนัดปลาเข้าหัว
กินเหี้ยอะไรวะ
อุ้ย ฉันปรับภาพคมชัดแต่มันสวยจังเลย มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยเราเล่นตลอดมาแล้ว
ลิงก์เหรอ
ใช่
อุ้ย
กิโลกิโลกิโล Nice.
ไอ้เหี้ยสวยจัดเมื่อกี้
ครับ
หูขอบคุณเลยฟอร์สเคน
มาจุดสอง
อุ้ยเชี่ยเอ้ย เป็นลั่น อยู่นู่นเลย
I
โอ
อ่าไปดรอปอย่างงี้
้ โอ้ โอ้ no
อะไรเหี้ย
Oh, feeling.
หลัง หลังกูเข้าด้วยปะเนี่ย อุ้ย
โอ้ ไม่ไหว โอ้โหร้อยสี่สิบแล้วไอ้เหี้ย
Spike down B.
ไม่น่า สวยสวยสวยไว้หวานแล้วหวานแล้วเข้าเลยเข้าเลย โดนนายโดนนาย ใส่เคลียร์ใส่เคลียร์
One enemy remaining.
เออ นี่ดูวะ
มิดมี
โอ้ยเย็ดแมม ครบหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
สวย
อันไหน
Spike planted.
มี
กูตายกูตายกูตายพ่อมึงอะ
ปิดนี่แล้วกันนะ อุ้ยกระสโมกเลย ไม่เหมือนหรอกครับ
ต่อ มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ไม้
สวย
ต้องใส่ต้องรีบใส่ว่ะ
สวย โหดจังวะ
ตาตามที่มึงพูดเลยเลยไหมนัดไอ้ไม้มันโหดมาจากจากไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย
One enemy remaining.
สวย อุ้ย ได้หวานได้หวาน
ได้รู้แล้วได้รู้แล้ว
สวย
ข้างบนข้างบน
Heaven, heaven, heaven.
มันไล่มึงบ้าเหี้ย
Chill, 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 chill.
ล่าง พี่ล่าง
You got a bit, bro.
โอ้โห
เฮ้ย
โลโลโล กูบอกเลยโล
อะไร
เออสวย ชิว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  ชิวกาย
โอ้ยใครดูให้เลย
เฮ้ยเฮีย
สวยชนะแล้วเย้
One enemy remaining.
โอ้ยชนะแล้ว
Spike down A.
ผมผมสปายแล้ว
ดูข้างหลังให้
Keep healing, bro. Keep healing, keep healing. I'm healing. Oh, no, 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 no.
Thirty seconds left.
Chill, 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 chill.
เฮ้ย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 มึงบ้าจากไหนละมึงบ้าจากไหนละ
Nice.
เคโอเก้าคิวปั๊บ
เดี๋ยวเก้าคิว โอ้ยใครโออีซี่ได้เฮีย ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชชิบหาย เป็นอีก เอ็ม วี พี
ไม่ขึ้นสักที
เออบวกน้อยจัง
เออได้ขึ้นสักทีเฮ้ยบวกยี่สิบเจ็ด
โอ้ยพี่นัทโอ้ พี่นัทผมสแปมได้แล้ว